ของแรงงานต่างด้าวมาฝากกัน ข่าวแรกวันนี้นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีแน่นอนนะครับว่าห่วงเวลานี้เนี่ยก็ยังมีแรงงานเถื่อนลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง เคสนี้เนี่ยโอ้โหอัดแน่นมาในรถกระบะหลายคันนะครับ รวมทั้งหมดนี่นะครับมีแรงงานชาวเมียนมากว่า แปดสิบสาม ชีวิตเลยทีเดียวก็ดันด้นมาจากเมียนมา แล้วก็ลักลอบเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติ หวังที่จะเข้ามาทำงานในโรงงานในประเทศไทยของเรานั่นเองครับ ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงก็สามารถจับกุมได้นะครับ แปดสิบสาม ชีวิตอย่างที่บอกเลย วันเดียวเนี่ยโอ้โห สี่ คดีรวด อันนี้ก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมทุกชุดเลยทีเดียวนะครับ ที่สามารถจับกุมเอาไว้ได้ ส่วนค่านายหน้านะครับที่แคทเห็นบอกว่าต้องมีการจ่ายค่านายหน้าเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะพอสมควรจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายราคาด้วยกันนะครับ
อือฮึ
ไล่ไปตั้งแต่หัวละ เจ็ดพัน บาท แล้วก็สูงสุดเนี่ยเห็นบอกว่าหัวละประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยทีเดียวครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับ เรื่องนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นำโดยพลตำรวจโทณัฐศักดิ์ชวนาสายผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี นะครับ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีพรศักดิ์เลารุจิราลัย ผู้บังคับการตำรวจทางหลวง พันตำรวจเอกภัคพลสุชน ผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับ ทั้งหมดนี้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวครั้งใหญ่ ในพื้นที่อำเภอไทรโยคที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยฮะอย่างที่บอกวันเดียวจับ สี่ คดีรวดนี่นะครับคุณผู้ชมก็ดูภาพไปพร้อมๆกัน โดยสามารถสกัดจับรถขนแรงงานได้ถึง สี่ คดี แล้วก็รวบแรงงานชาวเมียนมารวมถึง แปดสิบสาม ชีวิตที่ถูกอัดแน่นมาในรถกระบะราวกับปลากระป๋องเลยทีเดียวนั่นเองครับ สำหรับคดีแรกนะครับไปเจอรถกระบะอีซูซุป้ายทะเบียนกาญจนบุรี ขับโดยนายมอนซาน คนนี้เนี่ยเป็นชาวเมียนมา ขณะที่ภายในรถอัดแน่นไปด้วยเพื่อนร่วมชาติมากถึง ยี่สิบห้า คน คันนี้ ยี่สิบห้า คนนะครับ ทั้งในห้องโดยสารและบริเวณท้ายกระบะที่มีหลังคาปิดทึบอีกด้วยนั่นเองครับเนี่ยฮะก็โอ้โห ขับหนีเจ้าหน้าที่บางคันเนี่ยก็ขับหนีเข้าไปในเส้นทางที่เป็นป่าพอสมควรนั่นเองครับ ต่อกันที่คดีที่สองนะครับ ยิ่งหนักกว่าเมื่อรถ Ford Ranger คันสีดำนะครับ ป้ายทะเบียนกรุงเทพของนายสมเกียรติ สามารถยัดแรงงานเข้าไปได้ถึง ยี่สิบเจ็ด คน มากกว่าคดีเมื่อสักครู่นี้นะครับ คดีแรกเนี่ย ยี่สิบห้า คน คดีนี้ยัดเข้าไป ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ เรียกว่าแทบจะขี่คอหายใจกันเลยทีเดียวครับ จากการสอบสวนพบข้อมูลค่าหัวคิวที่สูงลิ่ว แรงงานเหล่านี้เนี่ยต้องมีการจ่ายเงินให้กับบรรดานายหน้า ตั้งแต่หัวละ เจ็ดพัน บาท ไล่ไปจนถึงหัวละ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยทีเดียวครับ เพื่อแลกกับการเดินทางจากย่างกุ้ง ผ่านช่องทางธรรมชาติ ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเข้าไปทำงานในโรงงานที่ย่านมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับ ในขณะที่คนขับรถรับจ้างขนส่งนะครับ อย่างนายสมเกียรตินี่นะครับ อันนี้แยกมาเป็นอีกหนึ่งคดี เขาสารภาพนะครับว่าทำมาแล้วกว่า สิบ เที่ยว ได้ค่าจ้างเพียงเที่ยวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น อันนี้เป็นข้ออ้างของเขา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจริงเท็จมากน้อยแค่ไหน ส่วนนายมอนซานจากคดีแรกเนี่ยนะครับ ได้เงินค่าจ้าง ห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับความเสี่ยงและมูลค่าที่ขบวนการใหญ่ได้รับนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่คดีที่สี่นะครับ คนขับรถกระบะอีซูซุคันสีน้ำตาลคันนี้เนี่ยเขาไหวตัวทันนะครับ แล้วก็จอดรถทิ้งเอาไว้กลางทาง หลังจากนั้นวิ่งหนีเข้าป่า ทิ้งแรงงาน ยี่สิบห้า ชีวิตเอาไว้ดูต่างหน้า ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อที่จะออกหมายจับตามล่าตัวกันต่อไปครับ เบื้องต้นตำรวจทางหลวงก็ได้มีการแจ้งข้อหาหนักกับผู้นำพาฐานซ่อนเร้นช่วยเหลือคนต่างด้าว ส่วนแรงงานทั้งหมด แปดสิบสาม รายที่เป็นชาวเมียนมา ถูกดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมือง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะมีการผลักดันกลับประเทศต่อไปครับ
ค่ะถือว่าเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเกือบร้อยชีวิตเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามการแถลงข่าวจากผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและคณะกันค่ะ
เมืองในฝั่งกัมพูชา ไม่สงบนะครับ ผมก็เลยมอบนโยบายให้ทางตำรวจทางหลวงเนี่ยตรวจสอบ นะครับน่าเชื่อว่าจะมี ลักลอบผ่านในประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆเข้ามานะครับเป็นเหตุให้การดำเนินการเนี่ยสารวัตรทางหลวงหกกองกำกับการสองเนี่ยครับกาญจนบุรีเนี่ยสามารถสกัด จับ ผู้ลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในวันเดียว พร้อมกันได้สี่จุดนะครับสกัดแรงงานต่างด้าวได้แปดสิบสามรายนะครับรายละเอียดก็ขออนุญาตให้ทางตำรวจทางหลวงเป็นคนชี้แจงครับ
ขออนุญาตผมพันตำรวจเอกภัคพลสุชนนะครับผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับตามภูมิประเทศนะครับที่ตำรวจทางหลวงกองสองได้รับเนี่ยนะครับหนึ่งในนั้นคือจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจุดหลักๆเนี่ยจะมีเส้นทางธรรมชาติเนี่ยเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่ด่านเจดีย์สามองค์เนี่ยก็จะมีอำเภอสังขบุรีนะครับอำเภอทองผาภูมิอำเภอเมืองกาญด่านมะขามเตี้ยไซโยกพวกนี้จะมีช่องทางธรรมชาติค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ประกอบกับแรงงานต่างด้าวเนี่ยจากการที่สารวัตรทางหลวง ขยายผลสอบสอบถามนะแต่ละหัวที่เดินทางมาจากย่างกุ้งเดินทางมาจากพญาตองซูเนี่ยครับหัวนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทเลยนะครับแล้วก็จากการที่เรามีข้อมูลตรงนี้ทำให้รู้ว่าขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวหรือขบวนการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับจึงยอมเสี่ยงนะครับยอมเสี่ยงที่จะมาทำประกอบสิ่งที่ผิดกฎหมายตัวนี้นะครับในการนำเข้าต่างด้าวนะครับองค์ประกอบหลักๆของการนำเข้าแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็คือต้องมีความต้องการก่อนนะครับผู้ประกอบการฝั่งไทยต้องการแรงงานนะครับจากนั้นก็จะมีนายทุนฝั่งไทยนะครับโคกับนายทุนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับในการนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาแรงงานต่างด้าวเนี่ยคงไม่ได้เดินเข้ามาโดยที่ไม่รู้สี่หรือแปดนะครับคงต้องต้องมีคนแนะนำนะครับก็จะมารอตามช่องทางธรรมชาตินะครับที่อำเภอสังขบุรีรถที่ใช้ขนเนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นไม้ดีกว่านะครับไม้หนึ่งไม้สองไม้สามเป็นต้นไปนะครับไม้หนึ่งเนี่ยครับก็อาจจะรับออเดอร์เนี่ยเดี๋ยวอยู่ที่นี้อยู่ว่างการขยายผลนะครับอาจจะรับออเดอร์มาจากทางฝั่งคนไทยนะครับรับตรง เบื้องต้นจะรับตรงอำเภอสังขบุรีตามแนวป่านะครับก็จะไปหลบซ่อนอยู่นะครับก็จะมีการส่ง location ให้กันจากนั้นรถไม้หนึ่งจะไปรับที่สังขบุรีแล้วก็จะมาส่งต่อให้ไม้สองที่ทองผาภูมิก็จะใกล้เข้ามาอีกนะครับจากนั้นก็จะเป็นไม้สองไปส่งต่อให้ไม้สามอาจจะไปส่งต่อที่นครปฐมเพื่อส่งต่อไปยังผู้ประกอบการฝั่งมหาชัยมหาสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับตรงจุดนี้ตำรวจทางหลวงเราก็ได้รับคำสั่งจากท่านผู้บังคับบัญชานะครับให้ทำการตรวจสอบแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมานะครับจากนั้นจากการที่เราทำการขยายผลเนี่ยนะครับความยากตอนนี้ที่ตำรวจทางหลวงทำงานนะครับองค์กรการขนแรงงานต่างด้าวเนี่ย ตอนนี้เหมือนยาเสพติดเปรียบเลยนะครับมีทั้งรถนำรถเคสซิ่งตอนนี้ลูกน้องผมเนี่ยนะครับใช้รถหลวงทำงานแทบจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าคนร้ายเนี่ยนะครับมีรถดูสเกลหน้านะครับจะมีคนมาเฝ้าดูเลยนะครับว่าตำรวจทางหลวงเนี่ยขยับไหม ถ้าขยับรถยังไม่ออกถ้ายังอยู่ที่เดิมรถจะออกเขาจะใช้รถนอกแบบเนี่ยมาทำการดูข้อมูลของพวกเราด้วยซึ่ง ทางผมเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเข้าไปตรวจสอบเราก็ยังไปเอาความผิดอะไรเขาไม่ได้นะครับก็ เคสนี้ต้องขอชื่นชมสารวัตรทางหลวงกาญจนบุรีนะครับใช้รถนอกแบบนะครับในการสกัดจับ ร่วมกับรถในแบบนะครับสกัดจับคนร้ายได้จำนวนมากเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางสารวัตรทางหลวงอธิบายการจับกุมสี่เคสนี้ครับผม
ก็สวัสดีครับผมพันตำรวจตรีกฤษฎา พ่วงปานครับสารวัตรทางหลวง หกกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงครับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีครับ ก็ปฏิบัติการนี้นะครับ ทาง ตำรวจทางหลวงครับได้รับแจ้งจากสายลับครับว่าจะมีขบวนการขนแรงงานต่างด้าวลงมาจำนวนสองคันครับ ตามข่าวได้มาสองคัน ก็เลยใช้รถนอกแบบครับเป็นรถกระบะนอกแบบทำทีว่าเป็นรถปกติครับที่วิ่งบนทาง พอรถสองคันนี้ ตามที่สายลับแจ้งมาขับผ่านไปก็ไล่ตามครับไล่ตามเช็คชัวร์แล้วว่าสองคันนี้ขนมาแน่อ่า ทีนี้ประกอบกับตอนนั้นมันมีรถของตำรวจพื้นที่ครับขับสวนขึ้นมารถต่างด้าวเกิดความระแวงก็เลยเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้าน เลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านทางรถตำรวจทางหลวงเราก็ กลัวว่าจะหลุด ก็เลย ใช้คำว่าไล่กวดเลยครับไล่กวดตั้งแต่อยู่ในหมู่บ้านที่ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคครับ ไล่กวดไปจนไปถึงเส้น เส้นทางหลวงสามสองสามครับซึ่งในแผนเนี่ยจะมีรถตำรวจทางหลวงในแบบจะคอยสกัดดักหน้าไว้ครับอยู่ตรงทางรถไฟ ทางรถไฟที่อำเภอไทรโยคครับ ทีนี้จังหวัดจังหวะที่รถในแบบเนี่ยครับ ขวางถนนขวางถนนก็คือจะปิดการจราจรรถทั้งหมดครับให้อยู่นิ่งอยู่กับที่ อ่าปรากฏว่ารถที่มาหยุดก่อนรถสองคันเนี่ยครับ รถเป้าหมายสองคันเนี่ย ก็มีรถที่ขนแรงงานต่างด้าวมาด้วยหยุดอยู่ด้วยเช่นกันอันนั้นเลยสกัดจับได้เป็นคันที่หนึ่ง คันตามเป้าเนี่ยขับหลบหนีต่อไปในถนนรองครับ ในถนนรองแล้วก็ เราก็ใช้รถนอกแบบครับวิ่งตาม ขับตามเพื่อไปสกัดจับต่อ สองคันนี้แยกย้ายกันไปแล้วก็ไปหยุดอยู่ในป่าครับตามรูปที่ฉายนะครับไปหยุดอยู่ป่าคนขับวิ่งหนีครับแต่ก็สามารถไปตามจับมาได้ ก็รวมเป็นสามคันนะครับจังหวะตามจับมาได้กำลังค้นครับ รถ ในรูปเลยครับรถวีโก้คันนี้ครับ บังเอิญครับใช้ว่าบังเอิญเส้นทางนี้เป็นเส้นทางรองซึ่งคนขับคนนี้เขาจะใช้เส้นทางนี้ในการหลบหลีกเจ้าหน้าที่อยู่แล้วครับอ่า ก็เหมือน ได้โดยบังเอิญครับเป็นคันที่สี่ ก็ สรุปภารกิจก็คือได้สี่คันครับภายในวันนั้นในห้วงเวลาใกล้เคียงกันครับ
ครับขออนุญาตเสริมครับเคสนี้คือว่าเราได้ข้อมูลมาสองคันแล้วเราก็ไล่ตามจับจนมาเจออีกสองคันซึ่งกำลังกำลังขนแรงงานอยู่พอดีนะครับเราก็เลยจับกลุ่มได้ครับผมประมาณนี้ครับขอบคุณครับ